นั่นเป็นไง ซื้อปืนยิงแก๊สยังไงให้คุ้มแล้วก็ใช้ได้นานครับ มาดูวิธีครับผม อย่างแรกเวลาเราซื้อปืนยิงแก๊สนะครับ มันก็จะมีหน้าตาที่เหมือนกันนะครับ คือเป็นแบบนี้นะครับผม บางยี่ห้อแล้วแต่รูปร่างนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะมีเหมือนกันคือตรงตูดนะฮะ ทีนี้ความแตกต่างมันก็มีครับผม ตรงตูดเนี่ยมันสามารถเติมแก๊สได้นะครับ ถ้าเราดูดีๆนะ มันจะมีตัวจุกให้เติมแก๊สอยู่ แต่บางตัวเห็นรูเห็นรูอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้ไม่มีนะ เนี่ย ผมส่องแล้วเขาไม่ได้เติมเหมือนเขาปิดนี่มาเลยนะครับผม เติมแก๊สไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีจุกเล็กๆตรงตูดนะครับผม เวลาซื้อให้เราดูตรงตูดนะครับ ซื้อมาเลย เติมแก๊สได้ แล้วจะเติมยังไง วันนี้พามาทำครับ นี่ตัวเติมแก๊สครับผม เป็นแบบนี้ครับ หน้าตาแบบนี้ครับ อันนี้คือกล้องหน้ามันจะกลับหัวนะครับผม ให้สังเกตที่รูปร่างสีอย่างเงี้ย กล่องแพ็กเกจอย่างเงี้ยนะครับผม แกะออกมานะครับ แกะออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่สามารถเติมไฟแช็กได้ด้วยนะครับ นะฮะ นี่ แล้วก็ดึงออกมา นี่จะเป็นรู เอ้ย จะเป็นแท่งเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็หยิบอันนี้มานะครับผม อันนี้ไม่รู้ว่ามีแก๊สไหม อันนี้หมดแล้วนะครับ อันนี้น่าจะยังไม่หมด อ่ะแม่ มาดูว่าจะเติมแล้วจะจะเข้าไหมนะครับผม กดเข้าไปนะครับ มันเสียงดังซืดนะครับ อ่า โอเค เข้าแล้วนะครับผม มีน้ำแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะจุดดูครับ นั่นเป็นไง เติมได้ นี่ครับผม คือเพื่อนๆซื้อมาครั้งเดียวอ่ะ ใช้ได้นานนะครับผม แล้วก็ซื้ออันนี้มาอีกอันหนึ่งนะครับผม คือเติมได้ทั้งบ้าน ไฟแช็กแก๊ส ไฟแช็กเออธรรมดาก็เติมได้นะครับผม นี่ฮะ ลองซื้อมาครับผม ใครสนใจเดี๋ยวผมปักไว้ในลิงก์ให้ครับผม เดี๋ยวจะซื้อผิด ผมซื้อผิดมาให้ดูครับ อย่าซื้อแบบนี้มานะครับผม แบบนี้คือแบบที่เติมแก๊ส มันมีหัวแบบนี้เหมือนกัน แต่นี่คือเติมแก๊สกระป๋องกับแก๊สปิกนิกนะครับผม เนี่ย ผมซื้อแบบนี้มาด้วยความที่ไม่รู้ครับผม ผมว่าไปศึกษามา มันต้องซื้อตัวนี้ครับผม ตัวนี้แรงดันจะไม่สูงเท่าตัวนี้ ตัวนี้อันตรายนะครับ อย่าไปเติมนะครับ มันสำหรับแก๊สปิกนิกนะครับผม เสียบเข้าไปในนี้แล้วก็เปิดนะครับ ตัวแก๊สปิกนิกแก๊สพกพานะครับผม ซื้อซื้อแบบนี้นะฮะ อ่ะ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมปักไว้ในลิงก์ให้ครับผม